มาเรื่องแล้วครับ เรื่องใหญ่ที่คนไทยต้องรู้ เกมพลิกแล้วครับ ภาพที่คนทั้งโลกไม่มีวันลืม คือภาพที่คณะทูตจาก 33 ชาติมหาอำนาจ ยืนอยู่บนแผ่นดินไทยที่ภูมะเขือ จังหวัดศรีสะเกษแล้วมองดูหลักฐานคาตา หลักฐานที่มัดตัวเพื่อนบ้านเราจนดิ้นไม่หลุด นี่ไม่ใช่แค่ข่าวครับ แต่มันคือจุดจบของละครน้ำเน่า ที่กัมพูชาเล่นบทนางเอกผู้ถูกรังแกมาหลายสิบปี วันนี้ม่านได้ถูกกระชากออก และทั้งโลกก็ได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของระบอบฮุนเซน แล้วเชื่อเถอะครับว่า ใบแจ้งหนี้กรรมกำลังจะถูกส่งไปถึงหน้าบ้านในพนมเปญในไม่ช้านี้แน่นอน
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหา เราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่ดังไปทั่วโลกครับ เรื่องที่เพื่อนบ้านเราพยายามจะตบตาชาวโลก แต่สุดท้ายดันตบหน้าตัวเองดังฉาด ไปดูกันว่าเรื่องมันเป็นยังไง พี่น้องครับ ผมเชื่อว่าหลายเดือนที่ผ่านมา คนไทยทั้งประเทศรู้สึกเหมือนกัน คือมันอัดอั้น มันเจ็บใจ ที่ต้องทนเห็นเพื่อนบ้านเราทำตัวเป็นอันธพาลไม่เลิกรา ยั่วยุเราสารพัดไม่พอ ยังมาเล่นละครตบตาชาวโลก ปั้นน้ำเป็นตัว ใส่ร้ายป้ายสีเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราอดทนครับ เราใช้ความนิ่งสู้ แต่ความอดทนของเรา มันต้องแลกมาด้วยอะไรครับ แลกมาด้วยเลือดเนื้อ ด้วยขาของทหารกล้าของเรา ที่ต้องสังเวยให้กับกับดักขี้ขลาด ที่พวกเขาลอบเอามาวางในบ้านเรา วันนี้ความอดทนมันสิ้นสุดลงแล้วครับพี่น้อง ความเจ็บปวดทั้งหมดที่คนไทยได้รับ วันนี้ถึงเวลาที่พวกเขาต้องชดใช้กรรมอย่างสาสม เอาละครับ แล้วเกมมันพลิกได้อย่างไร มันพลิกเพราะความโง่เขลาและความมหังการของฝั่งกัมพูชาเองครับ ผมจะเล่าให้ฟังเป็นฉากๆเลย ฉากที่หนึ่ง
โรงละคร
แห่งความโป๊ะแตก พอไทยเราเริ่มประท้วง กัมพูชาก็เริ่มเปิดโลงธรงแห่งชาติทันทีครับ เริ่มจากปฏิเสธเสียงแข็ง บอกว่าเป็นระเบิดเก่า พอเรามีหลักฐานว่ามันเป็นระเบิดใหม่ พวกเขาก็เล่นใหญ่ขึ้นไปอีกครับ โอ้โห ไปเอาคลิปวิดีโอที่ทหารไทยเรากำลังฝึกซ้อมการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ราชบุรี มาตัดต่อแล้วป่าวประกาศไปทั่วโลกว่า นี่ไง หลักฐานทหารไทยกำลังวางระเบิด แหม คิดได้ยังไงครับเนี่ย เหมือนเด็กจับได้ว่าขโมยของ แล้วชี้หน้าคนอื่นบอกว่าเขาเป็นขโมย มันน่าสมเพชสิ้นดี แต่ที่โป๊ะแตกที่สุดจนคนทั้งโลกหัวเราะจนท้องแข็ง คืออะไรทราบไหมครับ คือการกล่าวหาว่าไทยใช้อาวุธเคมีครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ที่แชร์ข่าวปลอมนี้ คนระดับภริยานายกฮุนมาเน็ตเลยทีเดียว ไปเอารูปเครื่องบินดับไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียมาแปะ แล้วบอกว่านี่คือเครื่องบินไทยกำลังโปรยสารพิษ โชคดีที่โลกยุคนี้มันตรวจสอบง่ายครับ ไม่นานความจริงก็ปรากฏ แถมเรายังมีผู้เชี่ยวชาญอย่างพลเอกพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลออกมาตอกฝาโลงเลยว่า ถ้ามีหลักฐานจริงทำไมไม่ส่งไปที่องค์การห้ามอาวุธเคมีที่เนเธอร์แลนด์ล่ะ เท่านั้นแหละครับ เงียบกริบ ละครฉากนี้ของกัมพูชาเลยจบลงด้วยการตบหน้าตัวเอง ฉากที่ 2 ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวของไทย ในขณะที่ฝั่งโน้นกำลังสติแตกปล่อย fake news รายวัน ประเทศไทยเราทำยังไงครับ เรานิ่งครับ แต่เป็นการนิ่งที่น่ากลัว เราไม่ลงไปเล่นเกมสกปรกด้วย แต่เราเดินเกมบนดินอย่างสุภาพบุรุษ เราเก็บรวบรวมหลักฐานทุกชิ้นอย่างเป็นระบบ แล้วเราก็ใช้ช่องทางกฎหมายระหว่างประเทศครับ ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ คุณมาริศเสงี่ยมพงศ์ได้ยื่นหนังสือร้องเรียนอย่างเป็นทางการ ต่อคณะทำงานอนุสัญญาออตตาวาซึ่งเป็นกฎหมายสากลว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ในจดหมายนั้นระบุชัดเจนเลยครับว่า กัมพูชาละเมิดอนุสัญญาข้อที่ 1 คือการห้ามใช้ทุ่นระเบิด ท่านมาริศได้กล่าวถ้อยคำที่เฉียบขาดมากครับ ท่านบอกว่าประเทศไทยขอเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศดำเนินการทุกวิถีทาง เพื่อให้แน่ใจว่ากัมพูชาจะหยุดใช้ทุ่นระเบิดอย่างไร้มนุษยธรรม นี่คือการสู้ด้วยความจริง สู้ด้วยกฎกติกาของโลกศิวิไลซ์ครับ ฉากที่ 3 วันพิพากษาเมื่อโลกมาเห็นด้วยตาตัวเอง และแล้วก็มาถึงฉากสุดท้ายที่ปิดเกมนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ เมื่อการโกหกของกัมพูชามันดังเกินจนทั่วโลกรำคาญ ประเทศไทยเลยบอกว่า โอเค ถ้าไม่เชื่อ งั้นก็มาดูด้วยตาตัวเองเลย เราได้เชิญคณะทูตานุทูต และผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศถึง 33 ประเทศครับ มีทั้งอเมริกา สหภาพยุโรป จีน สหราชอาณาจักร และที่สำคัญที่สุดคือญี่ปุ่นครับ คณะทูตทั้งหมดไม่ได้แค่นั่งฟังบรรยายสรุปในห้องแอร์นะครับ แต่กองทัพเราพาทุกท่านขึ้นไปบนพื้นที่จริงที่ภูมะเขือ ไปดูจุดที่ทหารเราโดนระเบิด ไปดูทุ่นระเบิด PMN 2 ของกลางที่เก็บกู้มาได้กับตาตัวเอง วินาทีนั้นเองครับ ละครตบตาของกัมพูชาก็จบลงอย่างสิ้นเชิง ไม่มีการโกหกไหนจะสู้ภาพที่เห็นตรงหน้าได้อีกแล้ว และทำไมผมถึงบอกว่าการมาของญี่ปุ่น คือการเช็คบิลที่สมบูรณ์แบบ เพราะว่าญี่ปุ่นกำลังจะรับตำแหน่งประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาในเดือนธันวาคมนี้ครับ มันเหมือนกับเราจับขโมยได้คาหนังคาเขา และเราไม่เรียกแค่ตำรวจ แต่เราเชิญผู้พิพากษามาดูหลักฐานที่บ้านเลย คดีมันจบตั้งแต่ตรงนั้นแล้วครับ ญี่ปุ่นเป็นชาติที่ยึดมั่นในหลักการและเกลียดชังการใช้อาวุธไร้มนุษยธรรมที่สุด การที่พวกเขามาเห็นด้วยตาตัวเองแบบนี้ มันคือการตบหน้ากัมพูชาที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ ฉากที่ 4 โดมิโนแห่งความพินาศของระบอบฮุนเซน การตบหน้าครั้งนี้มันไม่ได้จบแค่ความอับอายครับ แต่มันคือการล้มของโดมิโนตัวแรกที่จะนำไปสู่ความพินาศของระบอบฮุนเซน โดมิโนตัวที่ 1 ความน่าเชื่อถือเป็นศูนย์ ตอนนี้ไม่มีใครในโลกเชื่อคำพูดของรัฐบาลกัมพูชาอีกแล้วครับ โดมิโนตัวที่ 2 ถูกตัดท่อน้ำเลี้ยง เราเดินเกมต่ออย่างเฉียบแหลม ท่านเรียกร้องให้ประเทศผู้บริจาคทบทวนเงินช่วยเหลือที่เคยมอบให้กัมพูชาไปเก็บกู้ทุ่นระเบิด เพราะมันชัดเจนแล้วว่ากัมพูชาเอาเงินและความรู้เหล่านั้น มาใช้ลอบวางทุ่นระเบิดสังหารคนอื่นแทนสำหรับประเทศที่เศรษฐกิจเปราะบาง มีแต่เศรษฐกิจสีเทาเกือบครึ่งประเทศ การถูกตัดความช่วยเหลือก็ไม่ต่างจากโทษประหารทางเศรษฐกิจครับ โดมิโนตัวที่ 3 ฝันสลายที่อเมริกา ฮุนมาเนต ลูกชายฮุนเซน พยายามจะตีซี้กับอเมริกา อยากจะซื้ออาวุธจากเขาเพื่อคานอำนาจจีน แต่ผมจะบอกให้นะครับ ขนาดไทยเราเป็นพันธมิตรเก่าแก่ จะขอซื้อเครื่องบิน F-35 เขายังคิดแล้วคิดอีก เพราะกลัวเราจะเก่งเกินไป แล้วกัมพูชาที่เพิ่งถูกจับได้ว่าเป็นชาติอันธพาลโกหกซึ่งหน้าแบบนี้ คิดว่าอเมริกาเขาจะขายแม้แต่หนังสติ๊กให้ไหมครับ ไม่มีทาง สหรัฐมีมาตรการห้ามขายอาวุธให้กัมพูชาอยู่แล้ว จากปัญหาสิทธิมนุษยชนและอิทธิพลจีน เรื่องนี้ยิ่งเป็นการตอกฝาโลงสนิท โดมิโนตัวที่ 4 พี่ใหญ่จีนเริ่มไม่พอใจ แม้จีนจะออกมาพูดให้ทั้งสองฝ่ายปรองดองกัน แต่ลึกๆแล้ว จีนไม่ปลื้มแน่นอนครับ จีนต้องการความมั่นคงในภูมิภาคเพื่อโครงการ Belt and Road ของเขา การที่กัมพูชาทำตัวเป็นเด็กเกเรจุดไฟเผาบ้านตัวเองแบบนี้ มันสร้างปัญหาให้แผนการใหญ่ของจีน ตอนนี้กัมพูชากำลังจะกลายเป็นภาระที่น่ารำคาญสำหรับพี่ใหญ่ของเขา และโดมิโนตัวสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุด ประชาชนตาสว่าง เมื่อเศรษฐกิจพัง ความช่วยเหลือจากต่างชาติหมดไป ประชาชนชาวกัมพูชาที่ถูกหลอกด้วยวาทกรรมชาตินิยมมาตลอด ก็จะเริ่มอดอยาก และเมื่อท้องหิว สมองก็จะเริ่มทำงานครับ พวกเขาจะเริ่มตั้งคำถามว่าผู้นำของเขาพาประเทศมาสู่จุดนี้ได้อย่างไร ทำไมต้องสร้างศัตรูกับเพื่อนบ้านจนตัวเองต้องลำบาก นี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายจากภายในที่แท้จริง เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นสัจธรรมข้อหนึ่งครับว่า ในโลกยุคใหม่ที่ข้อมูลข่าวสารมันวิ่งไวกว่าจรวด การโกหกและการสร้างเรื่องมันใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป รัฐบาลฮุนเซนก็เหมือนนักเลงที่คิดว่าแค่เสียงดังกับทำตัวถ่อยแล้วจะชนะ แต่สุดท้ายก็มาเจอของจริง เจอไทยที่สู้ด้วยหลักฐานสู้ด้วยกฎหมายสากล สุดท้ายนักเลงก็ต้องหงอ เพราะทั้งโลกเขาเห็นแล้วว่า ใครกันแน่ที่เป็นอันธพาลตัวจริง แต่เรื่องนี้น่าเห็นใจพี่น้องชาวกัมพูชาจริง ๆ ครับ ที่ต้องทนทุกข์อยู่ภายใต้ผู้นำที่เอาชีวิตของพวกเขา และอนาคตของชาติไปเล่นเกมการเมืองง่อยๆแบบนี้ศัตรูของเราไม่ใช่คนกัมพูชา แต่คือระบอบฮุนเซนที่กำลังจะพังพินาศเพราะการกระทำของตัวเองครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับ เรื่องทั้งหมดนี้คือ 1. กัมพูชาลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ทำร้ายทางไทยเราก่อน 2. พอถูกจับได้ก็ออกมาปฏิเสธ แถมยังสร้าง fake news เรื่องอาวุธเคมีจนตัวเองหน้าแหกไปทั่วโลก 3. ประเทศไทยไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง แต่ใช้ความจริงและกฎหมายสากลเข้าสู้ โดยการเชิญทูต 33 ประเทศมาดูหลักฐานให้เห็นกับตา 4. เกมพลิก กัมพูชาถูกประจานกลางเวทีโลก ความน่าเชื่อถือพังพินาศ และกำลังจะถูกโดดเดี่ยวทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจ และ 5 นี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบระบอบฮุนเซน ที่สร้างเรื่องปลุกปั่นชาตินิยมจนสุดท้ายไฟมันย้อนกลับมาเผาบ้านตัวเองครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดไลน์มาที่
@KimPropertyLife
พบกับสัมมนาโรงแรม B2 โดยคุณพี่ชัย จาวะลาววันที่ 30 สิงหาคมนี้ ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ